ครับผม
ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ
ฮัลโหล
ค่ะเจ็ดนะคะ
ครับ
ค่ะโทรมากวนแต่เช้า
กำลังนั่ง ทบทวนอยู่นี่เนาะ
จ้ะเมื่อกี้เพิ่งคุยกับแม่เสร็จเมื่อกี้ว่าเสียดายจับคู่
บ่
จ้ะจับคู่ให้พากันเน้นแต่73เนาะค่ะคุณพ่อ
อ๋อ ครับ
โอ้เสียดาย
อย่างนั้นล่ะที่ผมให้ไปเป็นชุดเลยว่าจะมาเชื่อผมบ่ได้ที่ผมเน้นคือผมซื้อตัวนั้นน่ะนะ
ค่ะ
อันซื้อเบิดก็ได้อยู่เนาะอันบ่
ค่ะแม่นค่ะงวดก่อนนี่หนูเล่นหลายๆเลยคุณพ่อ72
มันก็มีความสนะว่ามันออกดูแล้ว71 72นี่มันก็ออกดูเฮาก็เลยบ่ ก็ใส่73ซะ
ค่ะแม่นค่ะ
เอางวดนี้อันนาไม่บ่มีจังได๋นี่โทรมาจังส่วนตัว
ค่ะ ค่ะหน้าไมค์เลยค่ะ
บ่
ค่ะ
เอาบนเขียนบนก่อนเด้อ
ค่ะ
หลัก10บน
ค่ะ
4กับ5ครับ
สี่กับห้าค่ะ
หลักหน่วย
ค่ะ
901
901ค่ะ
ครับ เอาจับคู่บ่
ค่ะจับคู่เลยค่ะ
เอา49 40
49 40ค่ะ
59 50
59 50ค่ะ
ครับหนึ่ง ตัดออกบนหนึ่งบ่จับคู่ดอกหนึ่งบ่มัก
<laughs> จ้ะ
แต่ว่า FC แต่มันมักกะแก่มันจับเสือเอา
ค่ะค่ะ
เขาผมจับเบิดก็สิเป็น6ตัวมันก็ แต่บ่มักบอกว่า4151บ่มักเลขนะ
บ่มักเลยบ่ค่ะ
กับมันสิมานั่นล่ะบ่49ก็40นั่นล่ะเลขนะ
อ๋อ49กับ40แม่นพันตัวเน้นแม่นบ่ค่ะคุณพ่อ
แม่นครับแม่น
49 40ค่ะ
ครับ
ค่ะ อืม
เอาเลขล่างเอา
ค่ะเลขล่าง
เลขล่างนี่เอา52 58
หลักสิบหลักหน่วยบ่ค่ะหรือจั่งใด
เอาผมจับคู่ให้เลยครับมันหากับ6แล้ววิ่งหากับ6มันเลขล่าง
วิ่งหากับหกแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
วิ่ง5
ครับ
กับ6
5กับ6 ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจับคู่ให้52 58นะครับ
52 58ค่ะ
63 69
63 69ค่ะพ่อ
ครับ
โอ้เลขล่างในให้วิ่งเลยแม่นบ่ค่ะคุณพ่อ
ครับผมก็จับคู่กันนี่เท่านั้นแหละที่สุด ที่โต
เลขบนนี่มี49กับ40เนาะค่ะคุณพ่อเป็นตัวเน้นๆเนาะค่ะ
แม่นครับ
อ๋อ59 50นี่เป็นตัวรองเนาะค่ะคุณพ่อ
แม่นครับแม่น เรียนซี ต้องหานั่นล่ะ
เด่น4รองหาแม่นบ่ค่ะ
แต่ว่ากันเย็บ ครับ FC มันมักจะเอาเบิดรถเลขที่ชุดนึงเนาะบ่ต้องกลับนะครับตรงๆเลย
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ ก็สั่งกะ
เมื่อก่อนก็ตรงๆแล้วแต่เฮาจับคู่บ่จับ72มาซื่อ
จ้าแม่นค่ะบ่จับ72
ครับ
ค่ะคันแม่น FC เพิ่นมักให้เพิ่นจับเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคุณพ่อว่าบ่มักมีหนึ่งแม่นบ่
แม่น แม่นครับตามใจผมก็ มันบ่ถือกันบ่งวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ากันยังหา59 50น่ะ FC มันมักมันก็เรียนได้คือกัน
ค่ะ
เพราะเลขเขามันหน่อยตัว4ตัวนึง
จ้าแม่นค่ะ
ครับ
เลขมีแค่นี้นึงเนาะค่ะคุณพ่อ
เลขข้างบนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่ก็ บ่ต้องกลับพร้อมนะเลขบนนั่น
ค่ะ มีบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลขล่างนี่มีวิ่งเนาะค่ะวิ่งมีหามีหกเนาะค่ะ
แม่นครับวิ่งหากับ6เลยเลขล่างแต่ว่าผมเน้น6นะครับ
เน้นหกเป็นบ่ค่ะล่าง
แม่นครับ
ค่ะ ก็สิบ่63 69เนาะค่ะคุณพ่อ
ก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่า6เนี่ยผมก็รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนเลขล่าง
เลขล่างมันค่ะ
ครับ
หกมาแน่นอนค่ะ งวดก่อนน่ะเสียดายเนาะคุณพ่อเนาะจับ เฮาบ่มักคือว่าล่ะเนาะ7 72 ลุยออก72ซ้ำ
แหมผมก็โอ้ยบ่จะบอกอะไร เขียนนักอยู่
งวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะ
แม่นครับงวดนี้เอานักเลย
งวดนี้เอาหนักเลยเนาะค่ะ
แต่ว่าขึ้นเบิดแล้วล่ะ
<laughs> งวดนี้เอาใหม่ค่ะงวดนี้เอาใหม่บ่เอาคืนหรอกค่ะ
ครับ
ค่ะก็ รบกวนคุณพ่อแค่นี้ละค่ะคุณพ่อ
ครับผมครับผมโชคดีโชคดี
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่แหละค่ะ เลขของคุณพ่อนะคะ เลขของคุณพ่อนะคะ งวดก่อนนะคะ คุณพ่อเพิ่นก็จับคู่ไห้บ่เข้านะคะ คุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักนะคะ คุณพ่อ นี่ค่ะ72นะคะท่านผู้ชม บนเนาะค่ะ ออกตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมบ่ต้องกลับนะคะ เลข ของคุณพ่อเพิ่นนะคะ นี่นะคะ สิมาสรุปนะคะ สรุปตัวเลขนะคะ ของคุณพ่อให้นะคะท่านผู้ชม เลขคุณพ่อเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ให้เน้นนะคะ ให้เน้นข้างบนนะคะ มี49กับ40นะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ49นะคะ กับ40นะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ เน้นนะคะ ตัวเน้นนะคะ เลขล่างนะคะ คุณพ่อเพิ่นบ่ได้ให้นะคะได้ให้เป็นหลักเป็นหน่วยนะคะ คุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้เลยนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นให้วิ่งนะคะ ล่างนะคะ วิ่ง5กับวิ่ง6ค่ะ วิ่ง5กับวิ่ง6เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นบอกว่า6มาแน่นอนเนาะค่ะล่างนะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะเลขวิ่งนะคะ เลข6นะคะ ก็มี6นะคะ ตัวเน้นนะคะ63 69นะคะท่านผู้ชมนะคะ เลขนะคะ ตัวเลขของคุณพ่อนะคะ เซียนหนองคายนะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อจ้า นี่แหละค่ะ ชัดบ่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เลขของคุณ พ่อหนองคายนะคะนี่ค่ะงวดก่อนนะคะ กับงวดนี้นะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อจ้า ทุกตัวเลขนะคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดมักตัวใดนะคะ มักตัวใดคันบ่มักตัวนี้นะคะ ก็ลองเอามาจับใส่กันกับเลขของคุณพ่อลองเบิ่งนะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ เลขล่างนะคะ มี5มี6นะคะ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ ลองเอามาจับใส่กันกับเลขของคุณพ่อลองเบิ่งนะคะ เพราะว่าเลขของคุณพ่อก็ยังบ่พลาดนะคะ เพราะแม่เกดได้เอามาลง2-3งวดแล้วนะคะท่านผู้ชมยังบ่พลาดนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวเลขนะคะ สำหรับไผนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แม่เกดก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่เกดได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะเด้อจ้า ทุกตัวเลขนะคะ ที่แม่เกดเอามาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะ นะคะ สุดท้ายนี้นะคะแม่เกดก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หายไข้หายจน ลำลำรวยๆเฮงๆ ไปนำกันเด้อจ้า งวดวันที่ 1 พฤศจิกา 2564 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ขอตัวลาก่อนค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ